ที่ผ่านๆมานี่มีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างนะครับ
ก็เบาหวาน
1เบาหวาน
ความดัน
2ความดัน
หัวใจ
เป็นโรคหัวใจด้วย
ครับ
อะไรที่เราหนักใจมากที่สุด3อย่างเนี้ย
เบาหวาน
เบาหวานนี่มันมีอาการทุกข์ทรมานยังไงบ้างครับ
คือมันไม่ลดอ่ะมันจนไม่อยากไปหาหมอหมอพอเราไปแล้วเบาหวานจะอยู่ระดับ190 200กว่า200 กว่า200กว่าเนี่ยมาเป็นปีพอเราหมอเราน้ำตาลเราไม่ลดหลายๆเดือนเนี่ยหมอเขาจะพูดแล้วเราก็จะคิดมาก
อืม ครับทีนี้เนี่ยพอมาเจอกับสมุนไพรคาวตองยศสุนทรเนาะ เริ่มต้นดื่มยังไงบ้างครับตอนนั้นเนี่ย
ขวดแรก
ครับ
ครั้งแรก
ครับ
เหลือ20วันหมอนัด
อืม
กิน
ครับ
น้ำตาลเหลือ127หมอบอกโอเคเลยลุงปฏิบัติตัวดีมากครับ
จากไหนนะจาก200กว่า
200กว่า
เหลือ127
เหลือ127
อันนี้คือ20วันก่อนที่เราจะไปหาหมอ
ใช่
แล้วที่บอกว่าน้ำตาลจาก200กว่านี่ตอนที่ไปตรวจเนี่ยเท่าไหร่นะฮะ
127
127
ครับ
คือเกือบปกติเลยเนี่ยนะฮะ
หมอเขาโอเค
หมอเขาโอเคหมอเขา
เพราะผมไม่ได้โอเคกับเขามาปีกว่า2ปีแล้วเพราะน้ำตาลมันระดับอัพ200
อ๋อ
200โอเคแล้วนะทุกอย่างมัน
อ่า
อยู่ในเกณฑ์แล้วที่ลุงทำได้
ครับ รู้สึกพอใจไหมครับ
โอ้เต็มร้อย
เห็นโอ้โหเต็มร้อยเลย <laughs> เห็นผลตั้งแต่ขวดแรกด้วยเนาะครับ
คือพอใจหนึ่งเบาหวานความดันโรคหัวใจ
ครับ
คือผมหายใจได้ยาวกว่าเก่าเพราะฟังแสดงมาก็ปีพอดีเอาเลยวะ
อืม
กินก็กิน
ครับ
พอเราฟังคนนู้นก็เป็นนู่นคนนี้ก็เป็นนี่เขากินแล้วเขาดีขึ้นเราก็ต้องคุมตัวเองด้วยไม่ใช่ว่าเอาเขาตองไปอัพอย่างเดียวมันไม่อยู่หรอก
ครับ อ่า ครับมันต้องช่วยกันนะ
มันเราตัวเราต้องมีวินัย
อยากจะบอกไปหาคนที่มีอาการคล้ายๆกับเราว่ายังไงบ้างครับ
ก็ให้เปิดใจอย่าไปเสียดายมัน
ไม่เชื่ออย่าเพิ่งเชื่อแต่ก็อย่าปิดใจให้เปิดใจลองดู
โอ้คนที่ไม่เชื่อนี่เสียดายปีหนึ่งเต็มๆที่ฟังอยู่อะไอ้นู่นก็เป็นอย่างงู้นไอ้นี่ก็เป็นอย่างนี้แล้วทำไมกูจะไม่กินวะ
พอ เออ ต้องการสั่งซื้อสมุนไพรคาวตองยศสุนทรในพื้นที่ของอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาติดต่อได้ที่ดีเจโดมสมอช็อปสาขานาทวีเยื้องๆกับเคอรี่นาทวีโทร 084 278 3039 084 278 3039 รับรองได้ของแท้แน่นอนยศสุนทรการันตีครับ